สวัสดีครับ Master Certified Used Car สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA ALTIS นะครับ 1.6G ปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ สภาพก็สวยๆอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ สภาพด้านหน้ารถคันนี้นะครับ โคมไฟทั้งสองข้างนะครับดูใสสะอาดนะครับ ไม่มีขุ่นเลยนะครับ ตัดด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้ TOYOTA ก็ ดูสวยๆอยู่นะครับคันนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Minor Change คันนี้นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นสีขาวนะครับ ผมสีขาวเนียนๆกริบๆกันเลยนะครับคันนี้ สภาพด้านหลังนะครับ โคมไฟสองข้างก็ดูสวยงามครับ ผมไม่มีขุ่นนะครับ โครเมียมด้านหลังนะครับ ตัดไฟเลี้ยวระหว่างสองข้างนะครับโลโก้ TOYOTA โลโก้ Corolla ALTIS นะครับ 1.6G ติดมาให้ครบๆนะครับผม สภาพภายในนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำตัดสีครีมนะครับ มีปุ่ม push start นะครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยสามารถปรับเครื่องเสียงได้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 76,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม ในสภาพตัวถังแล้วก็เลขไมล์นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ผมระบบแอร์เกียร์ออโต้นะครับ สภาพเบาะก็ดู สะอาดอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีล้มนะครับ คันนี้ก็ดูสวยงามครับ สภาพเรียบร้อยดีครับคันนี้ ด้านหลังนะครับก็สะอาดเหมือนกันครับผมเบาะด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีขาดไม่มีล้มเหมือนกันนะครับ สภาพสวยเลยคันนี้นะครับ ภายในสะอาดมาก สำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 507,000 บาทนะครับผมลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ แล้วตัวถังแล้วก็เลขไมล์นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ อย่างที่แจ้งไปมีการตรวจเช็คมาให้แล้วนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 065-984-4133 ครับ